สวัสดีจ้าเมเนกิรภาฒอินฟิเนนสิพ่ามากินขอกะปนเนาะจ้าต้มไข่แล้วกัอันนี้กะปนเนาะจ้าปนปลาซาบะเนาะปนปลาซาบะแซบเหมือนเดิมก็ผักลวกเนาะจ้าผักลวกกะบันมีอหยางนีกกะหล่ำเนาะจ้ากับแค่รทแล้วก็มะเขือเทศไม่แค่นี้ละจ้า <Please. S 1> แกงเห็ดเจ้าเก่าของเรา มาจ้ามาแซ่บๆนม้กันจ้าก้อนสกินเข่ากับมาเบิงบรรยากาศสวยๆก่อนนะจ้าบรรยากาศสวยงามสวัสดีจ้ากิจภาพอินฟินแลนด์เซพภาพมา,ก,ก,า,ก,นนา,มากินเข่ากับปนเนาะจ้าเอนี้กินข้าวกับปนกับไข่เนาะจ้าไข่สองฟองอันนี้เป็นปนปลาซาบะ,ะจ้าปนปลาซาบะกับไข่ไปลาทูละจ้า มาเ้ยจ้ามากินข่าวน้ากันเ้อไข่ต้มต้มสองลอบนะจ้าบบสุกต้มไข่บบสุกน้ําปลาเราก็เหลือน้อยใส่ให้มันหมดแกงเห็ดกับอันเก้าละจ้าอันนี้ปลาซาบะคนไหว บนไวแล้วก็กินบ่เบิดนะจ๊ะก็เอาเซซองฟนนอิตไว้เนาะบัดนั้นก็งัดออกมากินนะจ้าเวลาไม่หิวจับทุ้เก่าอร่อยเหมือนเดิมไข่ต้มจ้า ปลาซาบะส,บสดเอาม้ย,ยางเองมามจ๊าเอาม้ามย,ยางให้เต,ตาอบแล้วก็ปนตำปนแค่รอดต้ม อันนี้ก็แกงเห็ดดอกเกลือจ้ะแกงเห็ดผิ้งแกงเห็ดพึ่งกับปลนปลาสาบะ มักเกเทศหน่อยมันไม่ผักางานกินนะจ๊กไม่จะผักเดิมๆผักเดิมๆเก่า กินข้าวกับไข่ต้มเห็ดอันนะี่กับแกงกินคนเดียวนะจ๊ะบ่าไม่ค้นกินนำลูกกับเรากินเห็ดนะจ๊ะลูก

เลิกงามากกับกากสิกินอย่างมาจ้าไม่ต่แนวดม้เดิม

แกงเห็ดก็แซ่บเหมือนเดิมส่วนมากกิรภาสจะแกงให้มันได้ถ้วยเดียวนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้แกงได้สองถ้วยเด็กกินสองรอบนะจ๊น คุณปลาซาบะนี่กะบไขๆปลาทูน่าจ่แซบกินไขๆปลาทูนึ่งจะ้ะบน,น,นแล้วก็่ะเถือวปลาแซบ ใข่ต้มยางต,ตุมต้มตอนแรกว่ได้จับเวลาเนาะจ้ะปิดเตาไปปลอกไขรยังเป็นน้ำอยู่ได้ต้มอีกรอบที่สอง พกติแล้วเวลาต้มไข่ถ้าหมอเริ่มเดือด <c oughs> หมอเริ่มเดือดน่ะจ้าเขาก็เริ่มนับเวลานับเวลาเจีรพผ้าจะนับไปประมาณเจ็ดนาทีนะจา้าเจ็ดนาทีไข่ <c oughs> ก็สีเหนียวก็ดี <c oughs> นะจา้า <c oughs> มันผู้ใดมักสุกัักน้อยไนะใส่ไปแปดนาทีแล้วแต่คนชอบบางคนก็มักสุกบางคนก็มกักทอเหนียวเนียวน,นะคะไข่ตุ๋น บะเกอร์ชีสนอนเนี่ยแซ่บนะจ๊ะหวาน อันนี้้อมาหม่บคกอยหวาน,ปนไปไหนหน่วยใหญ่จักหน่อยหน่วยไยวยม่ใหญ่มากดิสุกดีนะจ๊ะมันกเ็เลยบ่หวานกินผักกับปนก็เยอะ แค่รทก็หวานมัน่วันศุกร์นะจ๊ะว่นนี้เราก็พักก่อนเค็ดงานก็บ่คคอยสบายนะจ๊ะเจ็บขาเจ็บขาทั้งอาทิตย์จ้กับอะไรยุด สับแับจ้าแกงเห็ดดำข้องดำม,มันก็แสบนะจ้าเห็ดกระได แล้วจ้าข้าวแรงของข้าข้าวแรงของเราก็อิ่มแล้วนะจ้าบัน,นี้เข้ากะนอนหลับพักผ่อนนะจ้าขอให้มีควาวมสุขสุขูสุขน้นนะจ้าขอบคุณหลายจ้าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกิจ,จภาพอิงกินแลนยู่ดีไม่แห้งสุขปูสุขข้นนะจ้าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันเลยอจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กิจภาพเนาะสได้เห็ดคลิปมวนมวนใหม่ๆม,มาให้เบิงเนาะจ้า sama dica